สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วครับกับผู้ใหญ่บ้านเกาหลีครับ มื้อนี้ก็จะพามาชม ดอกไม้ ดอกซากุระ ของนะครับ อยู่คู่กับดวงจันทร์ นะครับ เห็นไหมครับพระจันทร์ ซากุระเริ่มบานแล้ว ชม ดอกไม้เกาหลีบรรยากาศ สวยๆ ยามตอนแลงค่ำๆครับ อันนี้ต้น อย่างบุบลูกันครับเปรี้ยวๆครับ ถ้าสุกแล้วก็หวานอยู่ หวานที่บกม่วงเลยเวลาสุก ครับพาชมบรรยากาศ ยามแลงค่ำๆกับดอกซากุระ สวยๆครับ กำลังบานเลยครับบานสะพรั่งเลยครับเห็นไหมพี่น้อง นะครับ ซากุระบานสวยงามเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงพระจันทร์กำลังขึ้น สวยกับทิวทัศน์ ดอกไม้กำลังออกดอกครับ สวยๆงามๆ ครับ ดอกสีม่วงดอกอย่างวุ้นเนี่ย สีม่วงสีเหลือง นี่คือดอกเบญจมาศบ้านเฮานะครับแต่หากมันเป็นยาได้ครับเนี่ย กินเป็นยาได้ครับครับ ต้นดอกอย่างวุ้นเนี่ยงามเลย อืม อืมมันไม่อย่างครับมาเจาะ ครับภาพบรรยากาศ เออ สวยงามครับ บรรยากาศ นี่นะดอกสี ออกม่วงๆกันครับกำลังออก ทางกำลังออก พระจันทร์ใกล้เต็มดวงแล้วพี่น้องเห็นบ่พระจันทร์ จันทร์กำลังสวยงาม นะครับเบิ่ง ต้นดอกไม้กำลังออกเหลืองเหลืองขาวๆครับ บรรยากาศยามแลงเลยครับเนี่ย ซากุระบานงามครับพี่น้อง เปิดแสงไฟใส่ได้เนาะ คืองาม ครับดนๆได้มาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับ ครับภาพมุมบรรยากาศ ยามมื้อแลง โอ้ทางพุ่นก็ดอกสีหยังม่วงรถแล่นครับ นี่ครับอันนี้ก็จักดอกหยังครับ ถ้าเป็นบ้านเฮาว่ามันดอกจำปาแล้วดอกหยังบานใหญ่ บานเถลอบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย งามบ่พี่น้อง ซากุระ ตอนนี้ก็เริ่มบานนะครับอากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับ เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้วครับจักหน่อยเนี่ย ตอนนี้ก็อุ่นขึ้นจักหน่อยครับแต่ยามมื้อคืนก็ยังเย็นๆอยู่จักหน่อยพี่น้อง นี่มีหมาตัวหนึ่งแดง <laughs> เฮ็ดตาปิ๊บๆไปเลยฮะแดง <laughs> หัน รู้จักชื่อมึงอยู่ติ หืม รู้จักชื่อมึงอยู่ติ นี่ครับมีหมามานอนเฝ้ามีบ้านหมามานอนเฝ้าใต้ต้นซากุระ อืมภูเขา นะครับบ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ก็ ถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้เบิ่งครับหลังเลิกงานครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับดนๆก็ลงเทื่อนึงครับ <laughs> บ่ค่อยได้ไปไสเนาะพี่น้อง นอนห้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อช่องผู้ใหญ่บ้านเกาหลี ชาแนล ครับครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับครับสวัสดีครับ